พร้อมไหมพวกเรา
มาร์คเร็วๆสิ
โอเค เลยได้เลย กำลังแต่งหน้าอยู่เลยรีบจริงๆเลย
ชีลาสัตมาแชร์กันข้าแชร์กันขลมน้ำมันออกมาให้หมดขลมน้ำมันออกมาให้หมด มันข่าวัว มันข่าควายเมาคี หยุด
อยู่ทำไมมีอะไรหรือเปล่า
เราคิดว่าเราน่าจะหลงทาง
ฮะ หลงทาง
พวกเราแนนเป็นลม แนนแน
แนนแน
นแนน
น
แนน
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 แน
แน
น
นแนน
ทุกคนหลบไปก่อนอย่ามุง ไหนใครมีผ้า
ฉันมี
ไหนน้ำอ่ะ
อ้าวน้ำหมดทำไงดี อ๋อนั่นไงนะเดี๋ยวจัดการให้ อ่ะนี่ผ้าชุบน้ำ
เดี๋ยวแนนอย่าเพิ่งลุกพักก่อนสัก 15-20 นาที
ปะพวกเราไปกันต่อ
มุกแนนพิมพ์จ๋าจี๊ดไปไหนกันหมดรอฉันด้วย
เดี๋ยวทุกคน มาร์คไม่ได้ตามมาด้วย
อ้าวหายไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
งั้นเราต้องกลับไปตามหาแล้วแหละ
มาร์คมาร์คมาร์คอยู่ไหน
มาร์ค มาร์ค
มาร์คมาร์ค
มาร์คอยู่ไหน
มาร์ค
มาร์ค
โอ้ยร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยหมดความสวยหมดเลย โอ้ย
มาร์คอยู่ไหน มาร์ค มาร์คอยู่ไหน
มันไปทางออกนี่ โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยเจ็บขาช่วยด้วยฉันอยู่นี่
มาร์ค มาร์ค
มาร์คอยู่ไหน
เฮ้ยพวกเรา นั่นไงมาร์ค มาร์คอยู่นั่น เป็นอะไรมาร์ค เป็นอะไร
เป็นไรมาร์คเป็นไรมาร์ค
พิมพ์ ฉันเจ็บขาขาฉันหักแน่ๆ
เพื่อนๆขอไม้หน่อย พ่อขอผ้าพันคอหน่อย
ไม่เป็นไรนะ
ค่อยๆลุกนะมา
เดี๋ยวก็หายแล้ว
เพื่อนๆ เรามีอะไรจะบอก นั่นไงป้ายทางออก
จริงด้วยป้ายทางออกเราเจอทางออกแล้วทุกคน
เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉันไปด้วย มาเอาฉันไปด้วย
ขอบคุณนะทุกคนที่ทำให้หมู่ของเราผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยดี รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องเรียนลูกเสือปะกลับค่ายกัน
ทำไมต้องเรียนลูกเสือ ทำไม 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 เป็นคำถามที่หลายคนข้องใจ ทำไมต้องเรียนลูกเสือ ทำไม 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 เรียนลูกเสือแล้วได้อะไร การเรียนลูกเสือมีวัตถุประสงค์หลากหลายประการพัฒนาทักษะชีวิต การเรียนลูกเสือช่วย